สวัสดีครับพบกับผมปอน Mirage อีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กับรถ HONDA HRV ครับ คันนี้นะครับใส่เป็นหน้าจอตรงรุ่นนะครับ ในรุ่น RAM 6 ROM 128 นะครับ แล้วก็ชุดลำโพงนะครับใส่เป็นชุดลำโพงของ ALPINE นะครับในรุ่น DM Series นะฮะส่วน BASSBOX นะครับในรถรุ่นนี้นะครับลูกค้าถามกันมาหลายท่านนะครับว่าสามารถติดตั้งใต้เบาะได้หรือเปล่านะครับวันนี้นะครับเราติดตั้งใต้เบาะได้แล้วนะครับใช้เป็น BASSBOX ของ ALPINE นะครับในรุ่น M770 ครับในการติดตั้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ ครับจอหน้าของ HRV นะครับก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นจอตรงรุ่นของ HRV ครับ เป็นสเปค RAM 6 ROM 128 ครับ ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆผ่าน Google Play ได้เลยนะครับ และคันนี้นะครับยังติดตั้งชุดเครื่องเสียงด้วยครับ เดี๋ยวเราตามไปฟังเครื่องเสียงกันที่ YouTube เลยครับ
กันบ่แม่นผู้สาวของเขา จื่อเอา คักคักเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขา คือเก่า ก็ต้องถอย ออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องเฮ็ดใจ ยามคิดฮอดเขา
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวรถ HONDA HRV คันนี้นะครับกับหน้าจอตรงรุ่นนะครับ RAM 6 ROM 128 นะครับและชุดเครื่องเสียง ALPINE นะครับท่านใดที่สนใจงานติดตั้งเสียงดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ Mirage ทุกสาขาได้เลยนะครับหรือกดตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ